และสำหรับใครที่ชอบเสียงคีย์บอร์ดแบบนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบนี้ มามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้คือคีย์บอร์ดอะไรนะครับ เสียงช่างเพราะซะเหลือเกิน แล้ววันนี้ก็มาในแบรนด์โอนิคุมะต้องบอกว่าสินค้าในแบรนด์นี้คุณภาพดีทั้งหมดเลยนะ เขาก็มี numpad มาให้ใช้ด้วยนะครับ และเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ สาม ช่องทางด้วยกัน มีอะไรบ้างมาดูกัน ช่องทางแรกนะครับ เราสามารถถอด ยู เอส บี แบบนี้เสียบเข้ากับ พี ซี และโน้ตบุ๊กแล้วก็เปิดเป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นการเชื่อมต่อไร้สายผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ และการเชื่อมต่อที่ สอง ของเขานะครับเขาจะมีแถมสายแบบนี้เป็น ยู เอส บี Type A และ ยู เอส บี Type C นะครับ สามารถเชื่อมต่อผ่านสายด้วยการเลื่อนเป็นแบบ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับตรงกลาง และเอาสายมาเสียบเข้ากับตรงนี้เป็น Type C สาย Type A อีกด้านหนึ่งเสียบเข้ากับ พี ซี และโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ และการเชื่อมต่อที่ สาม นะครับ คือการเชื่อมต่อระบบบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ถึง สาม อุปกรณ์ได้เลยนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ทีละอุปกรณ์เท่านั้นนะ คนใช้ Mac ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาสามารถเลือกเป็นทั้ง Windows และเป็นทั้ง Mac ได้ด้วยนะครับ และเจ้าตัว scroll บนคีย์บอร์ดตัวนี้ไว้ทำอะไร ตัวนี้ใช้สำหรับเพิ่มลดเสียงอย่างรวดเร็วนะครับ โดยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เลย และเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มีวิธีการเปลี่ยนไฟโดยการกดปุ่ม เอฟ เอ็น ค้างไว้ และกดปุ่มปรับเปลี่ยนแสงไฟได้ตรงนี้เลยครับนี่ ต้องบอกว่าเปลี่ยนได้หลายรูปแบบแบบนี้เลยนะครับ ไฟ อาร์ จี บี ไม่ได้มีแค่ปุ่มอย่างเดียวนะครับ ยังมีแถบด้านข้างตรงนี้ให้ด้วยนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะ และก็ต้องบอกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เขาออกแบบมาแบบคุมโทนนะครับ โทนแบบต้องบอกว่าเรียกว่า dark dark นะโทนนี้ และสำหรับใครสนใจคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างซ้ายมือนะครับตะกร้าสีเหลืองเลยนะในแบรนด์โอนิคุมะนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาเพื่อนๆแน่นอนนะครับ